สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วในเรื่องของความอร่อย มีทั้งหมูเนื้อซีฟู้ดและเมนูอาหารสำเร็จต่างๆ มากมาย ทีนี้ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ ผมจะนำเสนอ present ทีละอย่างให้ชมกัน อย่าลืมตามรอยมาชิมได้นำบัตรนาว
คุณผู้ชมครับ <laughs> ทางร้านก็มี 3 ชุดให้เลือก ชุดเล็ก 250 ชุดกลาง 350 ชุดกลางเนี่ยแถมน้ำอัดลม 1 ขวดครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ โค้กหรือเป๊ปซี่หรือน้ำเปล่าก็ได้ ส่วนชุดใหญ่เนี่ยเยอะเลย 550 เลือกน้ำได้ 2 ขวด จะเป็นโค้กเป๊ปซี่ เป็นน้ำอัดลมขวดใหญ่ หรือเลือกเป็นน้ำเปล่าขวดใหญ่ก็ได้ครับ วัตถุดิบมีหมูเนื้อซีฟู้ดอาหารสำเร็จ เมนูเขามีเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ที่นำมาถ่ายทำรีวิวนี้แค่บางส่วนเท่านั้นเอง ทีนี้ก็ได้เวลาบรรเลงนำอาหารลงสู่กระทะกันครับ <laughs> น้ำซุปต้มกระดูกซี่โครงไก่ข้าวโพดและผักต่างๆ ต้มรวมกัน แล้วก็เรียนเชิญมาอร่อยกันโดยพลัน <laughs> ณที่ร้านเฮียเชล หมูกระทะ อยู่ต้นๆใกล้ๆกับปากซอยเจริญนคร 46 กรุงเทพ เข้าไปจากปากซอยนิดเดียวครับ ร้านอยู่ซ้ายมือ มีที่จอดรถด้วยครับ ร้านเปิดมาให้อร่อยกันในเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม แต่นั่งยาวๆไปเลยได้ถึง 5 ทุ่มนนครับ ดีจุง <laughs> เราสามารถจอดรถได้ที่สมาคมตระกูลลิ้มแห่งประเทศไทยครับ จอดได้นาน 6 ชั่วโมง เอาบัตรจอดรถมาปั๊มที่ร้านได้เลย ร้านจะหยุดในวันอังคาร สัปดาห์ที่ 2 และที่ 3 ของเดือน อยากเรียนเชิญตามรอยมาชิมแล้วจะอร่อยลืมอิ่มกัน <laughs> มีวัตถุดิบทั้งหมูเนื้อซีฟู้ดชุดผักอาหารสำเร็จหลากหลายครับ ที่นำมาถ่ายทำรีวิวนี้แค่บางส่วนเท่านั้นเองนะจ๊ะ มีที่จอดรถครับ จอดฟรีได้นาน 6 ชั่วโมง ที่สมาคมตระกูลลิ้มแห่งประเทศไทย เอาบัตรมาปั๊มที่ร้านได้ครับ น้ำซุปนี้ต้มกระดูกซี่โครงไก่และผักต่างๆ ต้มรวมกันครับ ร้านเฮียเชลหมูกระทะ อยู่ซอยเจริญนคร 46 อยู่ต้นๆซอยนะครับ อยู่ทางซ้ายมือ มีสโลแกนร้าน หมูกระทะเฮียจะเยียวยาทุกสิ่งครับ <laughs> ร้านเฮียเชลหมูกระทะของดีของเด็ดของอร่อย ย่านเขตคลองสานกรุงเทพ ว้าว น่ากินมาก วัตถุดิบอาหารก็มีทั้งหมู เนื้อซีฟู้ดชุดผักอาหารสำเร็จ วันที่มาถ่ายทำรีวิวเนี่ย คนเยอะเต็มร้านเลยครับ จริงๆ อยากให้ลองตามรอยมาชิม แล้วจะอร่อยลืมอิ่ม <laughs> หมูกระทะชุดเล็ก 250 ชุดกลาง 350 แถมฟรี น้ำอัดลมขวดใหญ่ 1 ขวดครับ จะเลือกได้ทั้งโค้กหรือเป๊ปซี่ หรือจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้ครับ 1 ขวด ส่วนชุดใหญ่เนี่ย 550 เลือกได้ 2 ขวด เป็นขวดใหญ่เลยครับ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มหมูกระทะ อยากให้ลองตามรอยมาชิม <laughs> ที่ร้านเฮียเชลหมูกระทะ อยู่ต้นซอย เจริญนคร 46 เขตคลองสาน เด็ดเลย มาชิมอาหารสำเร็จกันบ้างครับ ข้าวกระเทียม ทางร้านก็ใช้ข้าวหอมมะลิไดโนเสาร์อย่างดีผัดกับกระเทียมเนย ต่อมาครับยำปลาร้ารวม แต่ถ้าเราไม่เอาน้ำปลาร้าก็ได้นะครับ มีทั้งกุ้งสุก กุ้งสด ปลาหมึก แซ่บมาก <laughs> อยากให้ลองตามรอยมาชิม <laughs> ร้านเฮียเชลหมูกระทะ อยู่ต้นซอย เจริญนคร 46 เขตคลองสานกรุงเทพ ว้าว เด็ดเลย มาจัดกันต่อกับเมนูกุ้งแช่น้ำปลา ใช้กุ้งขาวไซส์ใหญ่ครับ เมนูนี้ก็เด็ดอยากให้ลองตามรอยมาชิม แล้วจะอร่อยน้ำลายเล็ด <laughs> ต่อมาเป็นเมนูหอยแครงลวกครับคุณผู้ชม เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดที่ทางร้านเขาทำเองปรุงเอง ที่นำมารีวิวนี้แค่บางส่วนนะครับ ทางร้านเขายังมีอีกเยอะ ที่ร้านเฮียเชลหมูกระทะ อยู่ต้นซอยเจริญนคร 46 เขตคลองสาน มาจัดกันต่อที่เมนูยำแมงกะพรุนครับ เด้งๆกรอบๆขาวอวบแซ่บๆ ร้านเปิด 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มแต่นั่งทานได้นานยาวถึง 5 ทุ่มโน้นเลยครับ คุณผู้ชมครับ ขอแนะนำหอยจ้อปูทอด ชิ้นใหญ่กรอบนอกนุ่มในเนื้อปูแน่นๆครับ อยากให้ลองตามรอยมาชิมที่ร้านเฮียเชลหมูกระทะ ในซอยเจริญนคร 46 เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มบ๊วยรสเด็ดที่ทางร้านเขา ทำเองปรุงเอง <laughs> ภูมิใจนำเสนอเมนูไก่คาราเกะหรือไก่คาราอาเกะครับ เนื้อไก่แน่นๆ กรอบนอกนุ่มใน เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มไก่วูดเด็ดมากเลยไม่อยากให้พลาดกันสักเมนูเดียว <laughs> ที่นำมาถ่ายทำรีวิวนี้แค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับ เมนูเขายังมีอีกเยอะมากๆเลย อยากให้ลองตามรอยมาชิม มาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองด้วยตัวท่านเองครับ ส่วนเครื่องดื่มก็มีหลากหลายสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทางร้าน จะมานั่งทานกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวกับแฟนก็ยิ่งอร่อย วันไปถ่ายทำรีวิวเนี่ย คนเยอะเต็มร้านเลย ร้านเฮียเชลล์หมูกระทะ อยู่ต้นๆซอยเจริญนคร 46 เขตคลองสาน เพจ Facebook ร้านเฮียเชลล์หมูกระทะ มาดู location กันชัดๆครับ ตรงนี้จะเป็นปากซอยเจริญนคร 46 จะเห็นป้ายชื่อวัดสุทธาราม เข้าไปในซอยนิดเดียวร้านอยู่ซ้ายมือ ตรงนี้ครับ จอดรถได้ที่ลานจอดรถสมาคมตระกูลลิมจอดได้นาน 6 ชั่วโมง เอาบัตรมาปั๊มที่ร้านได้ครับ โทร 083-714-5677 089-043-8881 ดูแผนที่ใน Google Map ชัดๆ อยู่ต้นๆซอยเจริญนคร 46 กราบขอบพระคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ